สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับจะมารีวิวในส่วนของหมวดเครื่องครัวกันบ้างนะครับ กับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าครับของยี่ห้อ HAFELE ตัวนี้ ซึ่งแพ็กเกจเนี่ยมันอาจจะดูใหญ่นะครับ คือพอแรกอะผมก็งงๆว่าทำไมแพ็กเกจมันใหญ่จังนะครับ แต่หน้ากล่องก็เขียนไว้ว่าแถมฟรีหม้อนะครับ ก็คือคุณซื้อเตาไปปุ๊บเนี่ยพร้อมไปทำสุกี้หรือชาบูทานได้เลยนะครับ ทีนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาแกะกล่องรีวิวพร้อมกันนะครับ สำหรับเจ้าตัวเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ข้อดีของเขาก็คือมันถามมันสามารถที่จะทำความร้อนได้ไวนะครับผมแล้วก็แค่เสียบปลั๊กแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาแกะกล่อง product ของเรากันบ้างนะครับ ก็เป็นของยี่ห้อ HAFELE นะครับ รุ่นนี้ก็หน้าตาเนี่ยเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับ คือปกติเนี่ยเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบทั่วๆไปที่เหมือนที่คล้ายๆกันในท้องตลาดนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวรุ่นเนี่ยผมรู้สึกว่ารูปทรงของเขาเนี่ยมันมีรูปทรงลักษณะที่ค่อนข้างสวยนะครับ ผมก็เลยลองซื้อมาใช้งานดูนะครับ เจ้าตัวนี้ คือต้องบอกว่าบางทีเนี่ยมันสะดวกกับการใช้งานนะครับ บางทีเนี่ยเราอยากจะกินซุกี้หรือกินชาบูเนี่ยเราก็แค่เอาหม้อนะครับผมมาวางนะครับผมหรือว่าเราอาจจะทำอย่างอื่นนะครับผมเราก็สามารถที่จะใช้เตาแม่เหล็กไฟฟ้าได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อเจ้าตัวหม้อสุกี้มาทำโดยเฉพาะก็ได้นะครับ ใช้เจ้าตัวเตาเนี่ยกับหม้อของเขาเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้ง่ายนะ แล้วที่สำคัญคือมันร้อนเร็วด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะกล่องกันนะครับสำหรับเจ้าตัว อี คอม นะครับผมขีดสองสองเจ็ดนะครับนะเดี๋ยวมาแกะกัน ข้างนอกเนี่ยเขาเขียนไว้ว่า รับประกัน หนึ่ง ปี แล้วก็ปุ่มเปิดปิดเนี่ยเป็น แอล อี ดี นะครับ แสดงสถานะการทำงานนะครับ รองรับภาชนะสำหรับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเท่านั้นนะครับ เขาเขียนไว้แบบนี้นะครับอ่ะก็คือถ้าเกิดว่าคุณใช้ เตาที่เออถ้าเกิดคุณใช้ภาชนะที่ ไม่ได้มีคุณสมบัติสำหรับเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ มันก็จะไม่ทำปฏิกิริยาไม่เกิดไฟฟ้าเหนี่ยวนำมันก็ พูดง่ายๆก็คือมันใช้งานไม่ได้นั่นแหละ แกะมานะครับผมข้างในผมขอหยิบของแถมก่อนเลยแล้วกัน นี่ก็เป็นหม้อลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ชาบูพร้อมฝานะครับ อ่ะมีมาให้เลยตรงนี้ หลังจากนั้นข้างในก็เป็นเจ้าตัวเตาแม่เหล็กไฟฟ้าครับ ปึ๊บ ก็ใส่โฟมใส่กันกระแทกอะไรพวกนี้มาอย่างดีนะครับ อ่า โอเค นี่หน้าตาของเตาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็มีปุ่มเนี่ย control อยู่ด้านหน้าปุ๊บอย่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะหมุนจากปุ่มตรงนี้ได้นะอ่าดูหน้าตาเนี่ยเขาดูดีเลยทีเดียว ก็เจ้าตัวเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ สิ่งที่แตกต่างกันนะครับ เวลาเขาขายเนี่ยเขาจะขายที่จำนวนวัตต์นะครับผมก็คือถ้ายิ่งวัตต์เยอะนะครับผมก็จะยิ่งร้อนเร็วครับ แต่ว่าก็หมายความว่ากินไฟฟ้ามากขึ้นนั่นเอง อย่างเจ้าตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาเนี่ยคือผมเคยใช้ก่อนหน้านี้นะประมาณ รุ่น สองพัน วัตต์นะครับ ผมก็รู้สึกว่ามันเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วๆไปในบ้านแล้วนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้ร้อนเร็วกว่านั้นนะครับ ก็มีรุ่นพวก สองพันห้าร้อย วัตต์หรือว่า สามพัน วัตต์นี้นะครับ ก็ขึ้นไปนะครับผมแต่ถ้าเกิดถ้าผมจำไม่ผิดนะรุ่นเริ่มต้นของเขาเนี่ยรุ่นเริ่มต้นส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเริ่มต้นที่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ เมื่อกี้หล่นนะครับมีคู่มือมาให้ด้วยหนึ่งเล่มนะครับผมส่วนการรับประกันนะครับเขาบอกให้เราเนี่ยไปสแกน คิว อาร์ code นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะเพื่อไปลงทะเบียนผลิตภัณฑ์ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามา ลองเสียบใช้งานดูนะครับ ว่าปลั๊กเนี่ยก็จะเป็นลักษณะปลั๊กกลมแบบนี้นะโอเคเสียบปุ๊บเนี่ยข้างหน้าก็จะมีสถานะไฟขึ้นนะครับ แบบนี้ ปึ๊บเดี๋ยวผมมาลองกับเจ้าตัวหม้อเลยดีกว่า อ่ะก็เราสามารถที่จะกดเปิดนะครับปึ๊บอ่าแล้วก็เลือกระดับความร้อนได้เลยนะครับ ก็คือมีตั้งแต่ ระดับความร้อนเนี่ยที่หนึ่งนะครับ จนถึง เก้านะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน วิธีการตั้งเวลานะครับผมก็คือกดที่ปุ่มคล็อกตรงนี้ครับศูนย์ ศูนย์ก็คือจะไม่มีการตั้งเวลานะครับ เราก็หมุนไปนะครับว่าเราจะให้เนี่ยเตาเนี่ยทำงานกี่นาทีนะครับ โดยสามารถที่จะตั้งได้สูงสุดก็คือ เก้าสิบเก้า นาทีนะครับ มันจะขึ้นทีละสิบนาทีนะครับ อ่ะแบบนี้นะครับ ก็หลังจาก เก้าสิบเก้า นาทีเนี่ยก็คือเขาจะหยุดทำงานนะครับ ส่วนโหมด B นะครับผมจะเป็นโหมด boost ครับ ก็คือถ้าเรากดไปปุ๊บ อ่าจะขึ้นเป็น พี พี แบบนี้นะครับ ก็คือเป็นโหมด boost แบบสูงสุดนะครับ โดยจะทำงานในโหมด boost เนี่ยก็คือเป็นเวลาเนี่ยห้านาทีนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะกลับมาเป็น สู่ภาวะปกติครับ ก็โอเคครับ ก็จะเห็นว่าการใช้งานของเตาไฟฟ้าเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับ สามารถที่จะใช้งานเนี่ยได้อย่างง่าย ๆนะครับ ผมก็สะดวกรวดเร็วนะครับ ร้อนเร็วด้วยนะครับ ก็ใครเนี่ยที่ทำครัวเล็กหรือว่าอยู่คอนโดนะครับผมผมมองว่าเจ้าตัวอย่างนี้เนี่ยมันตอบโจทย์ในการใช้งานนะครับ ก็โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ